สวัสดีนะครับ นี่นะครับเป็นมหาเจดีย์นะครับของวัดป่าโสพลธรรมรามนะครับ เป็นเจดีย์ที่ทางพระอาจารย์ชาตรีประภัสโรนะครับ ท่านได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาครูก็คือพระครูสมุพรหมยานเถระนะครับ หรือว่าหลวงปู่พรหมา ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานของท่านนั่นเองนะครับ นี่ครับในเสื้อนี้นะครับ ซึ่งนะครับทางลูกศิษย์ลูกหานะครับ โดยเฉพาะกลุ่มพวกผมเนี่ยเกิดความศรัทธาในวัตถุประสงค์ในบารมีของพระอาจารย์นะครับ ก็ได้มีการขออนุญาตเพื่อจะสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำรายได้เนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมาสมทบนะครับ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่บริเวณด้านหลังนี่แหละครับ ในส่วนของวันนะครับและเวลาในการเปิดนะครับ ให้ผู้ร่วมบูชาแล้วก็แบบเหรียญต่างๆ นานารวมถึงรายละเอียดต่างๆ เนี่ยติดตามได้ที่กลุ่มชมรมศรัทธา พระอาจารย์ชาตรีประภัสโรนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ